ต่อจากเมื่อกี้เลยนะครับ ไอ้ครั้งเนี้ยนะครับ เราเอาตัวอีเมลที่อยู่ใน df stu เนี่ยก็คือรายชื่อของนิสิตทั้งหมดที่เข้าเรียนในรายวิชานี้นะครับ มาเทียบกับอีเมลที่เข้าไป meeting นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาดูถ้ามันเท่าเราก็จะได้ตัว list ของ index มานะครับ แล้วมาเทียบถ้ามันมีข้อมูลเข้าไป เพราะฉะนั้น index มันก็ต้องมามี index นะครับ เพราะฉะนั้นจำนวน index ก็มากกว่า 0 นะครับ เพราะเราเช็คอยู่แล้วมีค่าเดียวก็ใช้ตำแหน่ง index ที่ 0 นะครับ เพราะฉะนั้นก็ดูว่าถ้าคนเข้าไปเนี่ย status คือเท่าไหร่นะครับก็ดูตรงนี้เลยนะครับ ถ้าไม่มีก็ให้เป็น 0 ไปเลยนะครับ ในตัวของ in เนี่ยมันมีค่าเป็น 0 กับ 1 นะครับ 1 คือเข้า 0 คือไม่เข้านะครับ แต่ถ้าไม่มีรายชื่อนะครับ ในไม่มีรายชื่อใน df3 ก็ถือว่าไม่ได้เข้าเรียนนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ add column เข้าไปใน df student นะครับ add เข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับหน้าตามจะออกมาเป็นอย่างนี้ เมื่อรันเสร็จนะครับ เมื่อรันครบรอบแล้วครับ กี่ครั้งก็ว่าไปนะครับ มันก็จะเพิ่มให้นะครับมันจะเพิ่มจำนวนนี้ เข้าครั้งที่ 1 เข้าครั้งที่ 2 นะครับ มันก็จะไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ไม่เกี่ยว ตรงนี้ผมคิดคะแนนให้เอง มันก็จะบอกให้นะครับว่าเข้ากี่ครั้งนะครับ ใครไม่เข้าบ้างนะตรงนี้ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูโค้ดอีกทีนะครับ อันนี้เป็นเขียนไว้กันลืมนะครับ ว่าเดี๋ยวมาดูอีกทีก็จำไม่ได้ละนะฮะโอเคครับ อยากเอาไปดัดแปลงใช้ยังไงก็ได้นะครับ โอเค จบแล้ว